ค่ะ แตกต่าง อ่า ความ ความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือการปลูกสัมมะปิ มันเป็นการสร้างฐานให้กับคุณภาพชีวิตของครอบครัวเจ้าค่ะ อ่า การปลูกสัมมะปิมันเข้ากับแนวทางพระราชดำริก็คือ อ่า การใช้วิถีพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งการปลูกสัมมะปินี่มันเป็นการตอบโจทย์ของครอบครัวว่าเฮาสิกินหยังก็ช่าง เฮาก็ควรสิปลูกอันนั้น บัดทีนี้บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกเพื่อกินอย่างเดียวเจ้าค่ะ เมื่อเฮาเหลือกินเฮาก็ได้แจก การแจกของเฮาบ่แม่นการแจกเพื่อที่จะเออแจกเอาบุญซื่อๆ แต่ว่ามันเป็นการ present present ผลผลิต present อ่า แบรนด์ของเกษตรปลูกสัมมะปิของเฮาว่าความ ความมีเสน่ห์ของความเป็นเกษตรอินทรีย์ รสชาติที่มันบ่คือผู้ใด หากินหม้องใดบ่ได้ ถ้าบ่ ถ้าบ่ใช้เกษตรอินทรีย์จริงๆ แล้วแล้วสิบ่ได้รสชาติแบบนี้ คือจั่งบักสีดาที่มันกรอบแซ่บ หรือว่ากล้วยที่มันหวาน หวานแซ่บกว่าจากท้องตลาด หรือว่าจากที่เขาใช้เกษตรอินทรีย์ สิ่งเหล่านี้เป็นความแตกต่างสิที่เฮาบ่สามารถซื้อกินได้ อันนี้คือความแตกต่างในการปลูกเพื่อจำหน่าย เฮาเร่งผลผลิตด้วยอินทรีย์ ด้วยเคมี แต่เกษตรกรแต่ก่อนหน้านี้คือใช้สารเคมีช่วยในการเร่งผลผลิต แต่เมื่อไป ไปกินเปรียบเทียบกับผลผลิตที่เกษตรกรเขาเจ้าปลูก หรือว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือว่าผลผลิตที่ทางวัดมีเอาออกไปให้กิน หรือว่าของตัวเองในส่วนตัวที่กิน รสชาติบ่คือกัน แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้ปลูกสัมมะปินี้ โครงการนี้เป็นโครงการที่สร้างฐานความมั่นคงให้กับประชาชน ให้กับชุมชนนะคะ เมื่อ เมื่อฐานของชุมชนมั่นคงแล้ว เฮาสิเฮ็ดใน ใน เอ่อ ในลำดับต่อไปก็จะเฮ็ดให้เขานี่มีสุขภาพที่ดี เป็นคนที่แข็งแรง เขาก็พร้อมที่จะสร้างคุณงามความดีให้กับชุมชน บ่แม่นว่าเฮ็ด เฮ็ดสิ่งนี้แล้วแล้วบ่รวย สามารถที่รวยได้เจ้าค่ะ ก็เข้ากันกับเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าปลูกพออยู่พอกินซะก่อน เมื่อเหลืออยู่เหลือกินแล้วเฮาก็แจก เมื่อเหลือแจกแล้วแล้วเฮาก็จั่งขาย ก็สิสร้างความมั่นคง ก็สิสร้างความร่ำรวยได้หม้องหั้นเจ้าค่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างเจ้าค่ะ